แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงวันแห่งความรักเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็น กุหลาบสีแดงโห ซึ่งที่ร้านจ๊ะจ๋าเนี่ยก็จะมีคนสั่งเยอะมากในช่วงวาเลนไทน์นะคะ ก็จะเป็นกุหลาบแดงแบบนี้ นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยจ๊ะจ๋าก็มีจัดช่อเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ที่จะสาธิตให้ดูเนี่ยก็จะเป็นกล่อง ซึ่งเป็น Product ที่จ๋าตั้งใจจะขายในวันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นี่ก็จะแบบ โอ้โห มีความเป็นหัวใจสามมิตินะคะ ก็จะทำให้ดู เลยละกันนะคะ นี่ โอเคจ้ะก็จะเริ่มจาก นี้ก่อนเลย ความพิเศษของดอกไม้จากจ๊ะจ๋า Flowers ก็จะมี พิน ทุกทุกดอกนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนมีปักพินตรงกลางแบบนี้ ใช่ ก็จะเลือกดอกที่บานกำลัง กำลังสวยอะค่ะ มาจัดสำหรับช่อนี้ ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ดอก ขึ้นอยู่กับว่าอย่างคุณภาพดอกที่ได้มาแบบนี้โหใหญ่มาก เห็นไหม มันต่างกันเลย อันนี้คือแบบใหญ่มาก นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกุหลาบนำเข้า ของที่ร้านจะใช้กุหลาบนำเข้าเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนำเข้าจากเอกวาดอร์ ซึ่งก็เป็นแหล่งดอกไม้จากทั่วโลก ซึ่งปีนี้เนี่ยจะสั่งไปแล้วแหละ เอกวาดอร์พิเศษตรงที่สายพันธุ์เขาอะค่ะ เขาจะเป็นสภาพอากาศเอ่ย สายพันธุ์เอ่ย ทำให้กลีบของเขาเนี่ยจะ หนาจะใหญ่ แล้วก็ดอกจะเป็นแบบอลังการจากเคยจัดเนี่ยดอกแบบเท่าฝ่ามือก็มี ซึ่งราคาก็จะแพง แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการขนส่งอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เราสามารถจัดหามาได้ อีกแหล่งหนึ่งที่คนก็จะนิยมไม่แพ้กัน ราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าเยอะมาก ก็คือกุหลาบจากประเทศจีน จีนนี่เขาเก่งมาก ก็จะนับถือเขามาก เพราะว่าเขาสามารถที่จะ สรรหากุหลาบที่สวยใหญ่ คือ ทำได้ไม่แพ้กันเลยอ่ะ คือเนี่ยไม่แพ้เลยนี่จากจีนนะคะ ที่จัดโชว์วันนี้เพราะว่าของเอกวาดอร์ยังเข้ามาไม่ถึง แต่ของไทยเนี่ยก็ไม่ก็ไม่แพ้ เพราะของไทยกุหลาบแดงหอมมาก แดงเชียงใหม่เนี่ยนะ โอ้โห เปิดมาปุ๊บคือแบบว้าว หอมสุดๆ ใช่ นี่คุยไปทำไปเรียบร้อยแล้ว สิบสองดอก อันเนี้ยสิบสองดอก ก็จะแบบฟูๆหน่อย ใช่ อันนี้เปลี่ยนดีกว่า แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะคะ แต่ก็จะใช้ถุงมือทุกครั้ง
อือฮึ
แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ความพิเศษของกล่องนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืมครอบ
นี่เราก็จะครอบไป แล้วก็จะผูกโบให้ แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษจากทางร้านนะคะ ซึ่งเป็นการ์ดที่จ๋าออกแบบเอง
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ความพิเศษมากไปกว่านั้น จะส่งรูปของคนที่เรารัก รูปคู่มาให้อาสาทำการ์ดให้ก็ได้ค่ะ ก็ยินดีที่จะปริ้นออกมา แล้วก็ผูกไว้ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นี่จะเป็นของขวัญวาเลนไทน์ที่แต่เชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะถูกใจ
อืม
ไม่มากก็น้อยแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนหนุ่มๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใครสนใจอยากจะสั่งกล่องดอกไม้วาเลนไทน์จากร้านจ๊ะจ๋า Flowers ก็สามารถทำได้เลยค่ะ สั่งล่วงหน้าเนี่ย นอกจากจะมีราคาพิเศษให้แล้วนะคะ ก็ยังจะได้ดอกไม้ที่ คือเรียกว่าพร้อมมากกว่า เพราะว่าสั่งใกล้ๆบางทีเนี่ยเราดอกไม้เราไม่ทัน ก็อาจจะต้องมีปฏิเสธลูกค้าไปเยอะเหมือนกันว่าแบบดอกไม้หมดแล้วจัดให้ไม่ทันออเดอร์เต็มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
สนใจต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้นก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
ก่อน
ก็คือภายในเดือนมกราคม จนไปถึงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจ๊ะจ๋าทำจนคุณคุ้นเคยมาก นี่ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่ ความใหญ่นะแต่ว่าอยู่ที่แบงค์พันนี่แบงค์พันเก้าสิบเก้าใบ
อืม
จัดทำเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะใช้กระดาษชนิดพิเศษ ซึ่งไม่ใช่กระดาษสาห
อื่ม
อดอกไม้ทั่วไป เพราะว่ากระดาษเนี้ยจะได้ความพลิ้ว จะได้ความละมุนมากกว่าในเรื่องของสีที่ไม่ขาวจนเกินไป แล้วก็ความความบางของกระดาษเนี่ย คุณภาพกระดาษขนมเลย แล้วก็ข้างนอกเนี่ยตัดเป็นสีชมพูสอง layer ก็คือช่อเนี่ยใหญ่มาก แต่ว่าน้ำหนักเบา
คุณอืม
นี่จะใช้เทคนิคพิเศษของจ๋าในการทำช่อ big bloom แบบนี้ให้มันเป็น หัวใจที่ใหญ่มาก
อือฮึ
ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะ ลูกค้าของจ๋าก็จะเป็นกลุ่มชาวต่างชาติใช่ไหมคะที่เป็นแฟนคลับก็จะสั่งให้กับศิลปิน
อืม
แต่ก็จะทำทุกวันเริ่มตั้งแต่แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแล้วก็พิเศษที่สุดก็คือแบงค์พันไม่ต้องสั่งทำล่วงหน้าค่ะก็ส่วนใหญ่เนี่ยจ๊ะจ๋าจะไม่ได้พับแบงค์ไว้รอสำหรับแบงค์พันเพราะว่ามันต้องใช้อันนี้เกือบแสนนะแต่ก็จะเลือกใช้แบงค์ใหม่เท่านั้นตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ
อืม
สองถึงสามวันแต่ว่าก็แนะนำอยู่ดีว่าถ้าเกิดว่า สองถึงสาม วันในกรณีที่เราไม่ได้มีออเดอร์หนักมากเยอะมากแต่ถ้าเป็นออเดอร์เยอะๆเนี่ยสองถึงสามวันอาจจะไม่ทันเพราะว่าขั้นตอนแต่ละส่วนในการที่จะทำอะค่ะมันค่อนข้างละเอียดอย่างแบงค์พวกนี้จะจะพยายามใช้สกอตเทปให้น้อยที่สุด ใช้ลวดกับสกอตเทปไม่ใช้กาวเลยเพื่อที่ว่าเวลาเราแกะไปใช้เนี่ยแบงค์จะได้คงสภาพเหมือนใหม่จะไม่มีการชำรุดเสียหายแน่นอนค่ะใครที่สนใจนะคะมีตอนตอนนี้มีมีเยอะมากมีทั้งดอกไม้สดไม้เงินดอกไม้ประดิษฐ์นะคะใครที่สนใจอยากได้แบบไหนจัดช่อจัดกล่องตะกร้าแจกการกระเช้าติดต่อได้ที่จ๊ะจ๋า Flowers ค่ะ